ในช่วงกลางหน้าฝนแบบนี้อีกหนึ่งไอเดียในการสร้างรายได้คือการเก็บเห็ดขายนะครับ ข่าวต่อไปนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจแบบนี้ ชาวบ้านที่นครราชสีมาเขาบอกว่า ปีนี้ดูเหมือนเห็ดจะออกช้ากว่าปีที่ผ่านๆมา เอ๊ะจะเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศหรือไม่ แต่พอเห็ดออกแล้วก็ค่อนข้างคุ้มวันหนึ่งได้รายได้ สองพัน ถึง สี่พัน บาทเลยครับ ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาออกเก็บเห็ดป่ามาประกอบอาหารลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และส่วนหนึ่งก็นำไปขายหารายได้เสริมนะครับ ช่วงนี้ฝนตกลงมาต่อเนื่องแล้วนะครับ กลางวันอากาศก็ร้อนจัด ซึ่งอากาศแบบนี้แหละครับ เหมาะแก่การเจริญเติบโตของเห็ดป่าทำให้เห็ดป่าออกมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา แม้ว่าปีนี้ตอนแรกอาจจะ ตุ้มๆต่อมๆ
ครับ
เพราะว่าเห็ดไม่ออก
อืม ค่ะ
อืม
ออกเช้ากว่าปกติแต่ครั้งแรกของปีก็ออกเยอะทีเดียวนะครับ เห็ดส่วนใหญ่ไปขายที่ไหนก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ เขาไปขายกันริมถนนช่วงสามแยกบ้านอังโกนห้วยทราย ตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีนะครับ แล้วขายเห็ดชนิดไหนบ้างนี่โชว์ให้ดูเลยนะครับ เห็ดระโงก เห็ดไข่หงส์
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นราชินีแห่งเห็ดป่าที่หาได้ยาก แม่ค้าบอกว่าแต่ละวันก็จะมีชาวบ้านออกไปหาเห็ดมาวางขายกว่า สิบ กิโลกรัม ราคาขายก็ต่างกันไปตามสภาพของเห็ด ถ้าดอกยังตูมอยู่ ราคากิโลกรัมหนึ่งก็ สามร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเห็ดบานแล้ว ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนี่ครับ ดอกใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็ยังแบ่งขายเป็นถุง ถุงละ ห้าสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ
เห็ดส่วนใหญ่เป็นเห็ดอะไรครับแม่ใช่ไหม
เฮ็ดละโงกเฮ็ดถ่านก็ละโงกเฮ็ดผึ่งหวานก็มีนี่ผึ่งหวานผึ่งหวาน
อืม อืมคาดว่าจะมีอีกนานไหมเนี่ย
เออ คือจะออกอีกนานออกอีกนาน
อันนี้ครั้งแรกในรอบปีไหมเนี่ย
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
อืมถือว่าเยอะกว่าทุกปีไหม
ใช่เยอะเยอะปีกายก็เยอะเยอะพอก็ปีกายนี่แหละคนก็เยอะ
อืมแล้ว
มามามา
เรามาขายยังไงเนี่ยแม่
อันนี้ก็โลสองร้อยห้าสิบอันนี้ถุงละห้าสิบบาท
อืม
ไม่แพงไม่แพง
อืม
ที่อยู่ในมือเมื่อกี้เนี่ยน่าจะกิโลกรัมหนึ่งสักประมาณ สองร้อย หรือเปล่า เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
คือเห็ดก็บานแล้วนะครับ
อา
ค่ะ
แต่ดูแล้วความใหญ่ของเห็ดเนี่ยถ้าไปชั่งกิโลผมว่าน่าจะครึ่งกิโลกรัมได้หรือเปล่า
เออ
เออ
ใหญ่มากใหญ่จริงอะ
ใหญ่จริง ๆครับ
<chuckles>
ไรจริงนะครับ แล้วก็ขายกันแบบนี้ไม่แน่ใจนี่ที่เอามาให้คุณผู้ชมดูน่าจะขายกันหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ใช่
แม่ค้าขายเห็ดยังบอกว่าเห็ดที่ชาวบ้านหามาปลอดสารเคมีแน่นอน
อืม
เพราะได้มาจากแหล่งป่าชุมชนครับ
ค่ะ
ลูกค้าจึงนิยมซื้อไปรับประทานกันเยอะทีเดียว ทำให้พ่อค้าแม่ค้าขายเห็ดแต่ละคนได้เงินกลับบ้านวันหนึ่ง สองพัน ถึง สี่พัน บาท นี่คือต่อวันนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวบ้านที่หาของป่าขายในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นจากภาพนะคะ จะเห็นว่ามีแม่ค้าเนี่ยมาซื้อเห็ดจากชาวบ้านเนี่ยไป ไปประกอบอาหาร แล้วก็เอาไปทำอาหารขายนี่ค่ะ ไม่แพงด้วยนะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่บอกว่า
อืม
โอ้โฮ เป็นเห็ดที่เก็บมาเอง แล้วก็ขายเองนะ
ครับ
ใช่